สวัสดีค่ะนาเดียมาแล้วกับดาวกระจายรายการบันเทิงอารมณ์ดีนะคะ วันนี้ทราบค่ะว่าหลายคนรอดูข่าวเด็ดอยู่ได้ งั้นเดี๋ยวจัดให้เลยกับข่าวแรกข่าวนี้
ดาวกระจายดวงแรกของเราเป็นดาวจากเรื่องดอกส้มสีทอง อันนี้เจ้าตัวบอกชอบชอบสำหรับคุณมัทุรดารัตนรุ่งเรืองจากหน่วยงานไตเทียม ชื่อในวงการเขาเรียกกันว่าพี่จิ๋มนะจ๊ะ ไม่ใช่เรยานะคะ เริ่มแจ้งเกิดในวงการนี้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และสำหรับไอดอลในดวงใจคือนายแพทย์ประจวบมงคลสิริ คุณสิริวัลยิ้มเลี้ยง คุณสิริพรสินกิติยานนท์และคุณนันทิมาบุญประเสริฐ โอ้ สุดรักค่ะ หลังจากนี้พี่จิ๋มเขาจะมีเด็กๆในสังกัดมากมาย อะอะไม่ใช่แมวมองนะคะ แต่อยากจะทำเนอร์เซอรี่เด็กค่ะ ดาวกระจายดวงต่อมา เป็นดาวจากห้องผ่าตัดมาในแนวเหนือกาลเวลาจ้า กับทวิภพเวอร์ชั่นพิทิพย์ คุณกมลพรจันเทศนั่นเอง ตอนเข้าวงการใหม่ๆ เมื่อ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ไม่มีใครเคยเห็นแน่ว่าพี่ทิพย์หน้าตาน่ารักมากๆอะแต่ตอนนี้ก็ยังน่ารักอยู่นะคะ ส่วนไอดอลสุด love เขาก็คือ คุณคณิษฐาการยานค่ะ พอลาวงการนี้ไปแล้ว ธุรกิจที่รอมือโปรคนนี้ไปจัดการก็คือ ร้านขายเสื้อผ้า และบริการจัดทัวร์ เอาใครอยากจะสวยหรืออยากจะเที่ยวกับพี่ทิพย์ก็ไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ มาต่อกันที่ดาวกระจายดวงนี้ค่ะ เป็นดาวจากเรื่องพิมมาลา อันนี้ขอบอกว่าเขาชอบเรื่องนี้ เพราะสลับร่างได้ เป็นหญิงก็ได้ เป็นชายก็ได้ เขาคือคุณอภัสราชัยศักดิ์เลิศ หรือในวงการเรียกกันว่าพี่ซิม จากหน่วยงานตาหูคอจมูก เข้าวงการนี้มาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็อยู่ที่หน่วยงานตาหูคอจมูกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยค่ะ ไอดอลที่ชื่นชมคือ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร พี่ซิมแอบบอกว่า เพราะอยากเป็นคนที่สองบ้าง อุ๊ยอุ๊ยอย่าลืมหาเสียงเอาไว้ก่อนนะคะ แต่หลังจากนี้ต้องทำธุรกิจส่วนตัวที่ร้านสุชินอิเล็กทรอนิกส์ และตั้งใจจะทำให้ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิจิตร ฝากบอกให้คนโรงพยาบาลพิจิตรไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยค่ะ เอ่อ พี่สิมคะ จะส่งบิลค่าโฆษณาไปเก็บทีหลังนะคะ ดาวกระจายดวงนี้เป็นดาวแห่งห้องผ่าตัดอีกหนึ่งดวงจ้า ค่าของคน คุณอุดมศรีพงษ์หรือพี่ดมของน้องๆ พี่เขาชอบดูละครที่มีสาระและคติ และสร้างสรรค์เลยจัดเรื่องนี้ให้ค่ะ พี่ดมเริ่มเข้าวงการเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อยู่แต่ในห้องผ่าตัดมาตลอด วันนี้ได้ถอดชุดห้องผ่าตัดมาแต่งสวยแล้วค่ะ สำหรับไอดอลพิเศษของพี่ดมไม่ไกลเลย คือคุณประภาราชา พี่ดมบอกว่าเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีจ้า อันแน่พี่แย้มแอบยิ้มแก้มปริแน่ๆเลยงานนี้ หลังแขวนชุดห้องผ่าตัดไปแล้ว พี่ดมก็จะทำให้ใครๆต้องตาค้าง อะอะไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะ พี่ดมเขาจะไปเปิดร้านกาแฟต่างหาก ไม่รู้จะเป็นแถวหน้าโรงพยาบาลหรือเปล่า เพราะจะกลายเป็น Coffee Street อยู่แล้วค่ะ ดาวกระจายสาวแดนสองเกาหลี จากเรื่องแดจังกึมเวอร์ชั่นนี้ คือคุณนันทิมาบุญประเสริฐ จากตึกพิเศษเฉลิมพระเกียรติชั้นสี่หรือพี่หงคนเก่งนั่นเองค่ะ เรามาย้อนดูภาพตอนเริ่มเข้าวงการกัน เมื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กันก่อน อุ๊ยอุ๊ยเป็นสาวน้อยน่ารักทีเดียวค่ะ หลังจากลาวงการนี้ไปแล้ว พี่เขาก็ยังมีจิตอาสาที่จะช่วยโรงพยาบาล โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน และใช้เวลาดูแลพี่สาวที่บ้าน ที่ขาดไม่ได้คือ ตั้งใจจะทำบุญวันพระ รักษาอุโบสถศีลและปฏิบัติธรรม
สาธุ
ดาวกระจายดวงสุดท้ายในวันนี้จากซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาในเรื่องดวงใจอัคนีเวอร์ชั่นแพทย์หญิงสมจิตชัยมหาพฤกษ์คุณหมอบอกว่าชอบซีรีส์ละครชุดนี้ทุกตอน แต่จริงๆแล้วชอบการ์ตูนทอมแอนเจรี่มากกว่าจ้า และคุณหมอยังมีชื่อในภาษาจีนว่าเคงอีกด้วย อุ๊ยอุ๊ยไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ย คุณหมอเริ่มเข้าวงการแผ่นฟิล์มสร้างภาพนี้มาตั้งแต่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ไอดอลที่ชื่นชมคือ คุณหมอสุนีธีระการุณวงศ์ค่ะ หลังแขวนฟิล์ม เอ็กซเรย์จากโรงพยาบาลพิจิตรแล้ว ก็ยังต้องจับฟิล์มอื่นอีกต่อไป ตามหน้าที่ แต่จริงๆแล้วตัวคุณหมอฝันอยากจะไปเที่ยวรอบโลกมากกว่า โอ้ว้าว